ค่ะเดี๋ยวเรายืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวให้น้องเห็น
ครับ
ขอบคุณนะ
ขาดบุหรี่อะไรขอเพิ่มเติมได้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
พอดีเรือนจำทำ ไว้ทุกข์นะครับ เป็นสีชูโรคขาวแล้วก็ได้มอบให้ส่วนราชการตอนนี้ไป ลง นะครับแล้วก็ ส่วนนี้ครับที่เราเป็นโอ
ไหว้
ไหว้ ครับก็ เขาก็ ก็การของเราก็ คุณ
ขอบคุณทางเรือนจำด้วยกันครับ
แน่นอน
สามารถเอามาจอง
เอาจองคิวใช่ไหมหมอ
ใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดเกิน 50 ปีแล้วก็มีสูบบุหรี่เกิน 20 ซองต่อปีซึ่งถ้าคนสูบบุหรี่จะเกินอยู่แล้วครับก็สามารถที่จะคัดกรองเรื่องของการ คัดกรอง หัวใจโดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครับแล้วก็มีคัดกรองเรื่องมะเร็งปอดถ้าเกิดกรณีที่สูบบุหรี่จัดเกิน 50 ครับเสี่ยงเบิกใหญ่ตรงเรา
ดีครับเดี๋ยวมาเพิ่มเติม
แต่โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เราประมาณ500กว่าครับ
ถ้าขาดบุหรี่ก็ โดย พยาบาลเรือนจำ
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาต